สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโดบ Play to Earn นะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับเกม เอ็น เอฟ ที ที่มีชื่อว่า Panicape นะครับผมเพิ่งเปิดเลยนะครับ ความน่าสนใจของเกมนี้คืออิสระในการที่เราจะลงทุนนะครับเพื่อนๆแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนจะ ลงทุนด้วยนะครับผมที่ผมบอกว่าเป็นเป็นอิสระในการลงทุนหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ปกติที่เราเล่นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของราคาตัวละคร fix มาเลยว่าเราต้องซื้อเท่านี้จะได้ตัวนี้ซื้อเท่านู้นมีโอกาสได้ตัวนั้น หรือว่าต้องสุ่มกล่องอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่เกมนี้ครับไม่ว่าคุณจะมีทุนทรัพย์ในการลงทุนเท่าไหร่นะคุณสามารถลงทุนได้เลยนะครับก็คือมีหนึ่งดอลสองดอลสามดอลก็สามารถลงได้เลยนะครับแต่ว่า reward ที่มัน earn ออกมาเนี่ยก็คือมันก็มากน้อยแล้วแต่จำนวน สินทรัพย์ที่เราลงทุนไปนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตัวเกมก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมกด Connect Wallet ก่อนนะกดตรงนี้นะครับ ก็ผมใช้ MetaMask นะใครที่ยังไม่มี MetaMask ก็ ไปสมัคร MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้สมัครง่ายแล้วนะฮะพอ Connect Wallet เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ Get Start กันเลยนะครับนี่อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็นตัว เอ็น เอฟ ที นะเป็นรูปลิงแบบนี้เลยนะครับสามารถ Random นะครับ ตัวละครของเราได้เราจะอยากได้ตัวไหนปั๊บโอ้ย หัวล้านว่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอถูกใจตัวไหนแล้วเดี๋ยวซื้อเลย โอเคสมมติว่าผมเลือกตัวนี้นะ นี่แหละครับตัวนี้แหละไม่ว่าเราจะ ไม่ว่าเราจะมีเท่าไหร่นะครับเราสามารถ มิ้นตัวละครได้เลยไม่ว่าคุณจะมีแค่ ศูนย์จุดห้า ดอลหนึ่งดอลนะครับก็สามารถมิ้นได้เลยแต่ว่ามันเป็น บี เอ็น บี เนาะคุณก็เทียบมูลค่าเอาเองนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนผมจะให้มันได้สิบดอลน่ะ ผมจะให้มันได้ตัวนี้สิบดอลนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า อ่ะประมาณนี้นะครับสิบดอลน่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะกดซื้อเลยนะเลยลองดูกัน ปั๊บ อ่ะมันก็จะขึ้นมาว่าค่าแก๊สเท่านี้รวมเป็นเท่านี้นะครับโอเคตัดไปเรียบร้อยแล้ว Mint Successful ผมก็จะกด Open ครับตรงนี้เป็นไอเทมนะครับมันจะ cooldown ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเราสามารถมาเปิด Random Item ได้นะผมเปิดไปแล้วเมื่อกี้ ผมเปิดไปแล้วเมื่อกี้ได้ถังน้ำมานะครับได้ถังน้ำมาเดี๋ยวไปดูก่อนนี่ไอเทมตัวนี้ Daily ก็คือจะเพิ่มนะครับการ earn นะครับให้เราได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่ผมมิ้นไปเมื่อกี้นะครับ ก็ earn มาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาแล้วตัวนี้ครับผมสามารถ earn ได้นะวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์สอง เหรียญ PAPE นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของเกมนี้นะครับแล้วก็มูลค่า เหรียญมันจะเทียบแบบเทียบกับ บี เอ็น บี ให้แล้วก็เราสามารถกดเคลมได้เมื่อเราพอใจกับอ่า reward ของเราได้แล้วนะครับเมื่อเราพอใจกับ reward แล้วเราก็สามารถกดเคลมออกไปขายได้นะครับอ่ะเราไปดูตัวละครผมอีกทีนึง สามารถใส่ไอเทมได้เนาะไอเทมที่ผมได้มาก็คือใส่ เลือกใส่ตามช่องได้เลยนะครับ ไอเทมที่เราได้มาเดี๋ยวผมเลือกใส่ก่อน อันนี้ผมลองใส่ให้ดูนะ ตัวนี้มันจะบวก เพิ่มไอจาก daily ของเราได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองใส่ดู นะครับ อาจจะได้เพิ่ม แล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยนะครับ มี อ่ามีอายุนะครับ สามสิบสี่ วันนะครับ สามสิบสี่ วันนะครับ เอ่อ มีอายุตัวละครของเราเนี่ยมีอายุในการที่เราจะเล่นเนี่ย สามสิบห้า วันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่า สิบ ดอลนะครับ เราจะเทียบเท่ามูลค่า สิบ ดอลเนี่ยได้ตอนวันไหนนะ แต่ก็เฉลี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะ เออ เสน่ห์ของเกมนี้ก็คือ อิสระในการลงทุนครับ คุณจะมีเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ยังไม่เคย นี่เพิ่งเคยเจอเกมแรกนะที่เป็นอย่างนี้นะ คือเพิ่งผมเพิ่งเคยเจอเกม เอ็น เอฟ ที เกมแรกที่เป็นแบบนี้นะ ที่แบบว่ามีเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้นก็ได้ ไม่ใช่ว่ามา fix ว่าต้องซื้อ อ่า ร้อยดอล สิบ ดอล ยี่สิบ ดอล พันดอลอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือแล้วแต่เลยนะว่าเราจะ มีเท่าไหร่ลงเท่านั้น เออ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีได้แค่ สิบ ดอลวันนี้ พรุ่งนี้อยากลงเพิ่มก็มาซื้ออีกตัวหนึ่งเป็น สิบ ดอลอย่างเงี้ย ก็สามารถเพิ่มไปเรื่อยๆได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเหรียญของเกมดีกว่า อันนี้เป็นเหรียญ PAPE นะครับที่อยู่ใน Pancake Swap นะครับผม เดี๋ยวผมลิงก์ Contact นะครับเหรียญ PAPE ไว้ให้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามา add ใน Pancake ได้ เพื่อนๆเวลาเข้าเว็บไซต์แต่ละเว็บเนี่ยลองดูดีนะครับ ดูด้วยนะครับว่าตอนที่เรา search ไปเนี่ยเว็บไซต์มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดกด Connect กระเป๋า Wallet แล้วมันขึ้นให้เราใส่ seed หรืออะไรเนี่ยห้ามกดเลยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่ถามนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเจออย่างนั้นแสดงว่าเป็นเว็บปลอมแน่นอนนะครับ เพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับตัวนี้เหรียญ PAPE หนึ่งเหรียญนะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ หนึ่งเหรียญ PAPE เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกแปด ยู เอส ดี ที นะครับ เราก็สามารถมา login Twitter ได้นะโพสทวิตสักหนึ่งที ก็ผมได้ทำการลงทุนไปแล้วนะครับ ก็ สิบ ดอลง่ายๆ มันไม่ต้องมาทำอะไรอ่ะ ซื้อทิ้งไว้ มันไม่ต้องมาทำอะไรครับ แค่ซื้อทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเหรียญมันก็ขึ้นเอง เราก็แค่มาเคลม มีอายุแค่ สามสิบห้า วันนะครับ แล้วก็ทุกยี่สิบ ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมมาเคลมเรื่องของอุปกรณ์ด้วยนะครับ กล่องนี้เปิดมาเผื่อได้ของดีๆนะ เพิ่มรายได้ให้เราได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่า หนึ่ง วันผมจะเอิร์นได้เท่าไหร่นะ ได้กลับมากี่เหรียญ และถ้าเกิดกดเคลมแล้วเอาไปขายเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอต่อไปคลิปหน้านะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็รวมถึงลิงก์เหรียญด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าเกมนี้ไปรอดหรือเปล่า โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง DoveZ Play to Earn ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือว่าเกม เอ็น เอฟ ที นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ